นักท่องเที่ยวหนุ่มหล่อชาวสเปนนะคะ เขาได้ออกมาบอกว่ามีหลายคนมาสอบถามเขาว่าควรจะไปเที่ยวที่ไหนดี ระหว่างประเทศไทยกับฟิลิปปินส์ เขาบอกว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบระหว่างเที่ยวประเทศไทยกับเที่ยวฟิลิปปินส์แล้วก็มีหลายเรื่องที่จะต้องเปรียบเทียบกัน จะเล่าให้ฟังนะ อันดับแรกก็คือเรื่องค่าใช้จ่าย ถ้าเกิดคุณมาเที่ยวไทย ขอบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายหลาย ๆ อย่างจะคุ้มค่ามากกว่าเยอะ เพราะว่าฟิลิปปินส์บางอย่างก็มีราคาแพง ส่วนเรื่องการเดินทางแล้วก็ฉันขอแนะนำว่าการมาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เที่ยวมากมาย และการขนส่งก็สุดแสนจะสะดวกสบาย ประเทศไทยมีทั้งเกาะ มีทั้งห้าง มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เลือกมากมาย และการเดินทางก็สะดวก ส่วนฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่จะมีแต่เกาะ แล้วก็การเดินทางนั้นไม่ค่อยสะดวกเหมือนกับเมืองไทย และถัดมาถ้าหากเปรียบเทียบเรื่องเกี่ยวกับชายหาดชายทะเลแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์มีเกาะหลายเกาะ ซึ่งในเมืองไทยอาจจะมีชายหาดและก็เกาะน้อยกว่าฟิลิปปินส์เยอะ แต่หากเปรียบเทียบกันแล้วแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์เหมือนกับว่าน้ำทะเลนั้นจะใสเคลียร์มากกว่าเมืองไทย และนอกจากนี้หาดทรายก็เปรียบเทียบแล้วน่าจะขาวกว่าเมืองไทยด้วย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งการมาเที่ยวเมืองไทยสำหรับใครที่รักสงบแล้วก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจนักนะ เพราะทำไมรู้ไหม เมืองไทยเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ก็เลยมีนักท่องเที่ยวมามากมายเลยทีเดียว โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดัง ซึ่งอันนี้ก็ต้องเลือกเองว่าจะชอบแบบไหน โดยท่านผู้ชมทราบไหมคะว่ามีหลายคนที่เป็นชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ ชาวต่างชาติคนแรกที่เข้ามาคอมเมนต์ก็บอกว่าในฐานะที่ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์แล้วฉันก็เคยมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว ฉันเห็นด้วยเลย ประเทศฟิลิปปินส์ควรจะมีระบบขนส่งเหมือนกับประเทศไทยนะ และคอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าฟิลิปปินส์เนี่ยมีชายหาดที่สวยที่สุดในโลก และผู้คนก็เป็นมิตรที่สุดในโลกด้วยนะ ฟิลิปปินส์เนี่ยมีชายหาดสีขาวที่งดงามจริงๆ ฉันเป็นคนอิตาลี ฉันเห็นด้วยนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าในความคิดของฉัน ฟิลิปปินส์ก็ดูน่าท่องเที่ยวนะ มีเจ็ดแหล่งธรรมชาติที่เป็นแหล่งมรดกโลกจากยูเนสโก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าความท้าทายที่สุดก็คือฟิลิปปินส์เนี่ยจะต้องจองเที่ยวบินหลายเที่ยว เพื่อไปเยี่ยมชมชายหาดที่มีชื่อเสียง ส่วนใหญ่ชาวตะวันตกจะชอบมาประเทศไทยมากกว่า เพราะว่าสามารถข้ามไปเที่ยวประเทศอื่นได้ง่าย ๆ และการเดินทางนั้นก็สะดวกสบายด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าด้วยอุปสรรคทางด้านภาษา ฉันคิดว่าน่าจะสื่อสารได้ง่ายกว่า หากไปเที่ยวฟิลิปปินส์ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันชอบเที่ยวในประเทศไทยมากๆเลย ฉันชอบที่เมืองไทยนั้นมีบรรยากาศดีๆ ชาวบ้านก็มีวัฒนธรรมที่สวยงาม แตกต่างจากฟิลิปปินส์ที่ทุกอย่างเป็นสินค้าที่นำเข้ามา แล้วก็ในฟิลิปปินส์นั้นมีร้านสตาร์บัคมากเกินไป ส่วนในประเทศไทยนั้นมีร้านกาแฟที่เป็นของคนท้องถิ่น แล้วก็ไม่ค่อยเห็นสตาร์บัคในชนบท ซึ่งแบบนั้นฉันคิดว่าฉันชอบมากกว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าทุกประเทศในโลกนี้มีความงดงามที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างกัน เพราะว่าพระเจ้านั้นสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ว่าฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีการออกแบบทางภูมิศาสตร์ที่มีเอกลักษณ์มากที่สุด ถึงจะมองจากภายนอกก็ไม่มีอะไรโต้แย้งได้เลย ว่าทำไมฟิลิปปินส์ถึงมีเกาะและทะเลที่สวยงามที่สุด ไม่มีประเทศไหนใช้พรมแดนร่วมกับฟิลิปปินส์เลย เพราะว่าส่วนใหญ่มีแต่เกาะทั้งนั้น บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฟิลิปปินส์เหมาะสำหรับคนที่ชอบไปเที่ยวชายหาดแล้วก็เที่ยวทะเล เพราะที่นั่นน้ำใสแล้วก็สวยมาก ชายหาดก็สวยงามมากๆ ที่สำคัญการสื่อสารนั้นสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว การติดต่ออะไรก็ไม่ค่อยจะมีปัญหา บางคอมเมนต์ก็บอกว่าที่ฟิลิปปินส์มีเกาะเล็กเกาะน้อยมากกว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย เกาะ ทำให้มีสถานที่ที่สวยงาม มีทิวทัศน์ที่สวยงาม หากเข้าใจวัฒนธรรมและอาหารก็จะได้รับการต้อนรับจากผู้คนได้ดียิ่งขึ้น บางคอมเมนต์บอกว่าแต่ในความคิดของฉัน ฉันคิดว่าการเดินทางในฟิลิปปินส์ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคในการท่องเที่ยว ส่วนตัวฉันคิดว่าชอบเมืองไทยมากกว่า บางคอมเมนต์บอกว่าฉันคิดว่าทั้งประเทศไทยและฟิลิปปินส์ทั้งสองประเทศต่างก็มีเอกลักษณ์และเป็นเมืองท่องเที่ยวแห่งเอเชีย บางคอมเมนต์บอกว่าสำหรับฉันฟิลิปปินส์ไม่ค่อยจะสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ แต่หากคุณต้องการใช้ชีวิตแบบสมบูรณ์แบบแล้วก็แนะนำเที่ยวเมืองไทยดีกว่า เพราะว่าฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ เดินป่า ภูเขา หรือสำหรับคนที่รักชายหาด บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันชอบเที่ยวในเมืองไทยมากกว่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบฟิลิปปินส์นะ เพราะว่าฟิลิปปินส์เป็นบ้านเกิดของฉันเลยแหละ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันชอบไปเที่ยวเมืองไทยจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าหากเปรียบเทียบเรื่องการท่องเที่ยวในตัวเมือง ฉันคิดว่าเมืองไทยนั้นโดดเด่นที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบการท่องเที่ยวที่ชายหาดและชายทะเลแล้วก็ฉันคิดว่าฟิลิปปินส์ดีกว่า ส่วนเรื่องอาหารฉันยกให้ประเทศไทย ห้างสรรพสินค้า ฉันก็คิดว่าประเทศไทยน่าจะดีกว่า ส่วนในเรื่องการขนส่งและการจราจร ประเทศไทยนั้นกินขาด แต่ว่าการสื่อสารแล้วก็ฟิลิปปินส์สื่อสารได้ง่ายกว่า เพราะหลายๆคนพูดภาษาอังกฤษได้คล่องทีเดียว ส่วนอินเทอร์เน็ตและการติดต่อกับราชการ ประเทศไทยนั้นดำเนินการได้ดีกว่าเยอะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าให้เลือกระหว่างประเทศไทยกับฟิลิปปินส์แล้วก็ฉันคิดว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอก เพราะว่าแต่ละประเทศก็มีเสน่ห์และความงดงามเป็นของตัวเอง ส่วนปัญหาเรื่องระบบขนส่งเกี่ยวกับการเดินทางของฟิลิปปินส์เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะเชื่อมโยงทุกเกาะเข้าหมดด้วยกัน แต่ว่านั่นถ้าเกิดเปรียบเทียบกันกับเมืองไทย เมืองไทยก็จะต้องดีกว่าอย่างแน่นอน บางคอมเมนต์บอกว่าไม่ต้องโฆษณาจนเกินจริงหรอก จริงๆฟิลิปปินส์ก็สามารถดูได้ทุกอย่างที่มีอยู่แล้วในโลกโซเชียล เพียงแต่ว่านักเดินทางหรือนักท่องเที่ยวจะชอบเที่ยวแบบไหนมากกว่าเท่านั้นเองบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันชอบไปเที่ยวฟิลิปปินส์นะ แต่ว่าความหรูหราและความสะดวกสบายคงจะเทียบกับเมืองไทยไม่ได้ บางคอมเมนต์บอกว่าฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ ฉันขอยอมรับว่าประเทศไทยอ่ะเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวจริงๆ หากเปรียบเทียบกันในหลายๆด้าน ประเทศไทยนั้นดีกว่า ฟิลิปปินส์จะต้องมีการปรับปรุงทางด้านการท่องเที่ยวอีกเยอะ ไม่ใช่แค่การส่งเสริมในประเทศเท่านั้น แต่ยังจะต้องทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัย และสะดวกสบายเมื่อมาเที่ยวฟิลิปปินส์อีกด้วยบางคอมเมนต์บอกว่าถ้ามีเวลา สองถึงสาม สัปดาห์แล้วก็ฉันจะไปเที่ยวในประเทศไทย เพราะว่าเมืองไทยนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียว ส่วนในฟิลิปปินส์หากมีระยะเวลาสั้นๆ แนะนำเที่ยวฟิลิปปินส์ดีกว่า เพราะว่าแต่ละที่ก็มีแต่เกาะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น ส่วนอาหารนั้นฉันขอยืนยันว่าในประเทศไทยรสชาติอาหารนั้นดีกว่ามาก โดยเฉพาะอาหารสตรีทฟู้ด ฉันรักอาหารสตรีทฟู้ดในเมืองไทยจริงๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฟิลิปปินส์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสถานที่ที่ดีเลยนะสำหรับการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติ การจราจรก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตเลยสำหรับคนที่เคยไปเที่ยวฟิลิปปินส์จะเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นแหละบางคอมเมนต์บอกว่าสำหรับประเทศไทยชายหาดที่สวยงามระดับโลกอาจจะมีน้อยและเทียบกับฟิลิปปินส์ไม่ได้ซึ่งนั่นอาจจะทำให้ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะมากๆซึ่งนั่นอาจจะก่อให้เกิดปัญหาผู้คนที่แออัดส่วนฟิลิปปินส์ชายหาดส่วนใหญ่ไม่ได้มีแค่ชายหาดสีขาวเท่านั้นนะแต่ยังมีชายหาดสีน้ำตาลสีดำหรือแม้แต่หาดทรายที่เป็นสีชมพูเป็นชายหาดระดับโลกที่มีน้ำทะเลใสดุจคริสตัลอีกด้วยบางคอมเมนต์บอกว่าหากเปรียบเทียบเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ประเทศไทยจะมีราคาถูกกว่าเพราะว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวเยอะก็เลยมีร้านค้าและก็โรงแรมมากมายที่แข่งขันและดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเลือกไปเที่ยวที่นั่นส่วนโครงสร้างพื้นฐานเนื่องจากประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นรัฐบาลก็เลยมีรายได้มากขึ้นและนำมาปรับปรุงเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการคมนาคมขนส่งบางคอมเมนต์บอกว่าฉันเคยไปประเทศไทยจริงๆแล้วเป็นเรื่องหนึ่งที่ยากมากๆคือการสื่อสารกับคนในท้องถิ่นส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เลยโดยเฉพาะจังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าที่ฉันชอบมากๆสำหรับประเทศไทยก็คืออาหารนี่แหละอร่อยจริงๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าให้เปรียบเทียบกันระหว่างเที่ยวไทยกับเที่ยวฟิลิปปินส์เปรียบเทียบไม่ได้หรอกเพราะว่าเมืองไทยก็จะเป็นอีกแบบนึงเพราะว่ามีวัฒนธรรมสวยงามการท่องเที่ยวก็เลยมีให้เลือกหลากหลายส่วนฟิลิปปินส์จะเป็นคนละแบบกันเน้นการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติมากกว่าแต่สำหรับฉันถ้าเกิดบอกแล้วเปรียบเทียบเหรอฉันไปเที่ยวเมืองไทยเจ็ดครั้งไปเที่ยวฟิลิปปินส์สองครั้งเองอะ